โอเค วันนี้เราว่างจากการปลูกผักปลูกดอกไม้ เราจะมาทำไก่อบกันนะคะ โหไก่ตัวนี้ใหญ่มากเลยเกือบ 3 กิโลอะค่ะ 2.8 กิโลกรัมนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องล้างไก่ให้สะอาดค่ะ ด้วยน้ำเปล่านี่แหละค่ะ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เราจะชอบล้างด้วยเกลือค่ะ เอาเกลือถูบนตัวไก่ ถูเข้าไปค่ะ ล้างกลิ่นคาวไก่นะคะ ล้างเมือกล้างไขมันนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกน้ำหนึ่งค่ะ โอ้ไก่อ้วนมากจริงๆเลยค่ะ นี่ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เอาน้ำออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเก็บ ใบโรสแมรี่กันนะคะ ทางผ่านนะคะก็จะมีส้มจี๊ดเดี๋ยวแวะเก็บส้มจี๊ดก่อน เพราะว่าเขาดกมากเลยนี่ไม่ได้เก็บหลายวันแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มมีสีเหลืองแล้วค่ะ ต้องเก็บบ่อยๆค่ะ เพราะว่าน้องเขาออกลูกบ่อยมากเลยนะคะ ส้มจี๊ด สามารถใส่ส้มตำใส่ทำเป็นน้ำส้มก็ได้นะคะ กลิ่นหอมหอมส้มจี๊ดอะค่ะ ต้นเล็กๆแต่ลูกดกค่ะ ได้เยอะมากเลย เดี๋ยวเอาไปบีบใส่โซดานะคะ เป็นน้ำโซดาส้มจี๊ดอร่อยเหมือนกันค่ะ หอมด้วยค่ะ เส้นทางการ เดินทางมาหาโรสแมรี่อ้าวเดินเลย โอเค กลับมาแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ไง โรสแมรี่เนี่ยเป็น ต้นไม้เป็นสมุนไพรฝรั่งนะคะ เขาชอบอยู่แดดจัดๆเลยนะ ไม่ชอบอยู่ในร่มเนาะ แต่อย่างหนึ่งคือเขาจะไม่ชอบน้ำฝนค่ะ เพราะเดี๋ยวใบเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ ถ้าตากฝนเยอะๆ แล้วที่สำคัญ รากก็จะเกิดเชื้อราได้นะคะ หน้าฝนเนี่ยควรตั้งไว้ใต้ชายคาบ้านที่มีแดดส่องถึงนะคะ มาตัดกันเลยค่ะ เราจะไปใส่ไก่อบของพ่อค่ะ เขาเริ่มแก่แล้วเนาะก้านก็จะตัดยากนิดนึงเนาะเอากรรไกรตัดค่ะ แต่กลิ่นนี่หอมจริงๆเลยค่ะ ตัดค่ะโอ้โหตัดยากมากเลย มันแก่จริงๆเลยอะค่ะ แต่ก็ยังดีว่ายังพอให้มีได้ใช้ได้ใส่กับข้าวอยู่เนาะ คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ พอหรือยัง นี่หอมมากจริงๆเลยค่ะ ข้างๆก็เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมโอ้นี่นะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใส่ไก่อบวันนี้ก็คือว่ากระเทียมจีนกระเทียมไทยแล้วแต่ค่ะ มีกระเทียมอะไรก็โขลกเข้าไปค่ะ กลับมาที่ไก่อ้วนของเรานะคะ ใช้อลูมิเนียมฟอยล์รองนะคะ ในกระบะที่จะใส่เตาอบ ป้องกันไม่ให้ไก่ติด ไอ้เครื่อง ถาดนะคะ เราจะทำการบั้งไก่ ก่อนที่เราจะเอากระเทียมกับโรสแมรี่ถูไปที่ตัวไก่เพื่อให้กลิ่นของสมุนไพรของเราเนี่ย หอมเข้ากับตัวไก่ได้ดีค่ะ ไก่เราก็จะหอมนะคะ มีเป็นการเพิ่มรสชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ การใช้กระเทียมกับโรสแมรี่ก็จะให้กลิ่นอายของอาหารฝรั่งค่ะ คือไปโซนยุโรปอะไรประมาณนั้นนะ เราจะไม่ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าเนาะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้มยำค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่กระเทียมที่โขลกไว้แล้วนะคะ พอหยาบๆก็ได้ค่ะ กระเทียมไทยกลิ่นหอมๆค่ะ เอาเปลือกด้วยเนาะ เวลาอบไก่เนี่ยมันจะหอมมากเลย เริ่มถูค่ะ ถูกระเทียมไปตามตัวไก่ให้ทั่วๆเลยค่ะ ถูเข้าไปส่วนที่เหลือก็ล้วงเข้าไปตรงก้นไก่เข้าไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น โรสแมรี่ของเราอะค่ะ จากสวนเราเองนะคะ สดๆ ขยำนิดนึงนะ ขยำขยำเขาจะได้มีกลิ่นออกมาหอมๆค่ะ ได้กลิ่นอายของความเป็นไก่อบแบบสไตล์ฝรั่งเนาะ ยัดเข้าไปค่ะ ในซอกที่เราบั้งไก่ไว้อะค่ะ ยัดเข้าไป ยัดกระเทียม ยัดโรสแมรี่เข้าไปค่ะ ก่อนที่จะเข้าเตาอบนะคะ ยัดสมุนไพรของเราเข้าไปค่ะ หอมกระเทียมกับโรสแมรี่ผสมกันนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เรา ใช้กระเทียมโขลกกับโรสแมรี่นะคะ จากนั้น เบคอนนะคะ เราจะใช้เบคอนวางทับไปบนตัวไก่ เพื่อให้ ตัวไก่ของเราเวลาที่อบแล้วไม่แห้งจนเกินไปนะคะ เขาจะมีความ ฉ่ำความชุ่มนะคะ ความชุ่มจากตัวเบคอนนะคะ จากไขมันที่ออกจากเบคอน แล้วก็จะทำให้ไก่นะมีรสชาติดีมากขึ้นด้วยค่ะ ไก่เราจะไม่แห้งกรอบค่ะ ทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ เหมือนตัวมัมมี่เลยเนาะ wrap up wrap ตัวไก่ค่ะ พอดีเลยค่ะ ประมาณ 2 ขีดเนาะ เบคอนประมาณ 2 ขีดนะ หมดพอดีไก่ตัวอ้วนมาก เกือบ 3 กิโล ก่อนจะใส่เตาอบเราจะใช้ตัวอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมอีกรอบหนึ่งก็คือ ปิดตัวไก่ค่ะ ปิดให้ความร้อน เขาระอุเข้าดีเวลาที่เขาอยู่ในเตาเนาะ ไก่จะได้สุกไวขึ้นค่ะ จริงๆแล้วคือเตาเราเนี่ย warm กำลัง warm อยู่นะ ตอนนี้กำลัง warm เตาอบอยู่เนาะ เตา ร้อนมากๆเลยตอนนี้ค่ะ เราไปดูเตาอบกันค่ะ อันนี้ แต่งตัวให้น้องเสร็จแล้วนะคะ น้องไก่ ไปดูเตาอบนะ ตอนนี้เราวอร์มเตาอบไว้แล้วที่อุณหภูมิ 200 องศา นะคะ เราเอาไก่เข้าเตาไปเลยค่ะ ปิดเตานะคะ ตั้งอุณหภูมิที่ 180 ค่ะ ลดอุณหภูมิลงมาค่ะ ใช้แค่ 180 ในการอบไก่ค่ะ เราจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะคะ จริงๆเตาอบเรามันร้อนมากนะ ไม่ต้องถึง 2 ชั่วโมงก็ได้ ปกติ 2 ชั่วโมงนี่มันต้องไก่ 3 กิโลเนาะ แต่อันนี้มันไม่เต็ม 3 ดีค่ะ แต่เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่า 2 ชั่วโมง จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง นี่ไง สุกแล้วค่ะไก่ของเรานะคะ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะ เรามีตัววัดอุณหภูมินะคะ ไก่จะอยู่ที่ 180 องศานะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ หอมมากเลย เดี๋ยวต้องไปตำส้มตำซะแหละ กับไก่อบหอมๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยขอบคุณมากค่ะ